ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบก พา เซียนมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผม หัดเลี้ยงนกเขาใหญ่ สิพา เฮ็ดข้าวครับ เฮ็ดข้าวขัดข้าวให้นกเขาเรากินครับ นี่ครับข้าวบ่าวไก่เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับข้าวนี้บ่าวไก่เอาไปล้างน้ำแล้วเด้อพี่น้องครับสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งนำกันครับวิธีเฮ็ดข้าวให้นก หัวลมกำลังสิออกแล้วครับหัวลมกำลังสิออกแล้ว บริการเพิ่นดีๆเนี่ยครับหาไขมันให้เพิ่นแหน่กันหนาวไว้นะครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมข้าวไหม้นะครับข้าวไหม้ข้าวเหนียวข้าวไหม้ เพิ่นกินข้าวไหม้เพิ่นก็ห่าวตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็เอาไปล้างน้ำอย่างดีแล้วครับล้างน้ำ ขัดคายออก ฮุกออกแล้วก็เอา เปลือก ที่เราบ่ต้องการเอาเปลือกออกนะครับ เอาเปลือกออกก็เหลือแต่ข้าวเม็ดงามๆตรงๆนะครับ เม็ดดีๆนะครับ ที่นี่ <coughs> ส่วนผสมที่เราจะเฮ็ดนะครับ พี่น้อง คือใบบักขามครับ ใบบักขาม ใบมะขามเปียกโอ้ยใบบักขามส้มนะครับเบิ่งแหน่ซีนิน ตัวสกัดนะครับซีนินนี่ซีนินจอมกวนครับ ใบบักขามส้มครับ แล้วก็ตะไคร้หอม บ่าวไก่ใส่เป็นตะไคร้หอมเด้อครับ เด้อจังหอม เพราะว่าตะไคร้หอมนี่เพิ่นก็สิมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างนะครับ แก้เจ็บท้องก็ได้นะครับสำหรับคนสามารถต้มกินได้นะครับ ใบตะไคร้หอม ไล่มอด ไล่มอดอยู่ในข้าวถ้าเกิดว่าเราเอาไว้โดนก็จะไล่มอดไล่มดได้นะครับ ใบตะไคร้แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ หอยครับ หอย เปลือกหอยครับ เปลือกหอย เปลือกหอย <laughs> เปลือกหอยแห้งนะครับ เปลือกหอยแห้งที่ขาวๆที่ร่อนออกง่ายๆนะครับ พี่น้องว่าเอาเปลือกเอาเปลือกหอยเอามาหยัง ว่าเปลือกหอยนี่เราเอามาตำครับพี่น้องตอนนี้บ่าวไก่ทันได้ตำทันได้อันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวไก่สิพาพี่น้องเห็นนะครับ เปลือกหอยเรามาตำมุนๆแล้วเข้าเราเอามาผสมใส่กันกับข้าวนะครับ เพื่อว่าเพิ่มแคลเซียมให้มันนะครับ เพราะว่านกเราเลี้ยง บางเทื่อสารอาหารมันอาจจะบ่เพียงพอเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่รู้มาว่าแต่ละมื้อเพิ่นกินหยังแหน่อยู่นำป่านำดงจักเพิ่นหาหยังกินแหน่เราก็บ่รู้แต่ที่แน่ๆ เปลือกหอย เปลือกปูนี่ล่ะครับ เพิ่นสิกิน ตัวที่มันผุๆพังๆเพิ่นก็สิไปตอดกิน นี่ก็ขาดบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่าวไก่สิเอาใส่ให้บัก เมียบักสิวนะครับ เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่บ่าวไก่ ส่วนประกอบของพวกนี้นะครับ ของหอยของเปลือกไข่นี่จะตำนะครับตำให้ละเอียด แล้วก็จะมาผสมใส่กันกับข้าวนะครับ ผม เดี๋ยวพี่น้องครับถ้าเบิ่งกันครับ เดี๋ยวบ่าวไก่ เออลืมพี่น้องลืมไข่ไข่เอามาหยังว่าติไข่อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ไข่อีกหน่วยหนึ่งเราจะเอามา ผสมใส่กันกับข้าวนะครับ เอาผสมใส่กันแล้วบาดนี้เราก็จะเอาเปลือกหอยที่เราตำละเอียดแล้ว เอาคลุกใส่ ที่นี่มันก็จะติดกันกับเปลือกข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนะครับ เพราะว่ามันเปลือกไข่จะเป็นตัวผ้าเหนียว เป็นตัวผ้าเหนียวกับเปลือกไข่นี่เป็นสารอาหารที่ดีคือกันเนี่ยครับ บำรุงให้นกอ้วนเร็ว สมบูรณ์เร็วนะครับ ไข่บ่าวไก่เอาเบิดเด้ครับ เอาไข่ขาวก็เอาไข่เหลืองก็เอานะครับ ไข่แดงก็เอานะครับ ให้เปลือกหอยติดกันกับข้าวนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จะให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวบ่าวไก่ ทำการคัดให้แล้วเรียบร้อยซะก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะโดนพี่โดนน้องผมเบิ่งซื่อๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จะ เอาตะไคร้คัดแล้วก็เอาใบบักขาม แล้วก็จะเก็บกากออกเรียบร้อยแล้วก็จะตำ หอยให้ละเอียดแล้วก็พี่น้องก็จังมาติดตามตอน คลุกเคล้าเข้าใส่กันนะครับว่าหน้าตาของเพิ่นจะเป็นจั่งใดครับถ้าติดตามเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่ คัดค่ายคัดอันนี้ให้เรียบร้อยซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะโดนคลิปเกินไปนะครับ ถ้ารอชมครับผม ครับผม หลังจากที่เฮาคัดเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับอันนี้ก็สิเป็นมุนๆเละๆจังซี่ละครับ เก็บออกครับพี่น้องเก็บออกที่นี่ เก็บออกครับ เก็บออกเลยบ่าวไก่เฮ็ดใส่คุครับมันยังบ่ เฮ็ดง่ายครับบ่ฟงไปไกล เก็บออกครับเก็บออก เก็บออก เก็บบ่หาแต่อันนี้ปานใดก็ได้ดอกพี่น้อง ธรรมดาครับ ทำความสะอาดออกธรรมดาบางๆเพราะ ให้ ไข่ครับอันนี้เฮาติด เขา นี่ครับเก็บออก นี่ครับเก็บออกเลย แล้วก็ ตัวนี้บ่าวไก่ตำแล้วล่ะครับ นี่คือ หอยที่เปลือกหอยแห้งๆนะครับที่บ่าวไก่บอกพี่น้องข้างต้นแล้ว เอามาตำใส่ครับตำให้มันละเอียดประมาณนี้แหละครับ ตำให้อยู่ประมาณนี้แหละครับเนาะพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยซูมนะครับโทรศัพท์ก็บ่ดีครับห่างๆดอกของบ่าวไก่ นะครับเดี๋ยวให้บ่าวไก่เก็บออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อทำความสะอาดเพิ่นอีกจักหน่อยซะก่อนเดี๋ยว จังมาเบิ่งการผสมใส่กันนะครับว่าเฮาสิ เฮ็ดวิธีใดนะครับ ให้บ่าวไก่เก็บออกสิ เกลี้ยงๆกว่านี้จักหน่อยครับ นี่ครับบักเพิ่มก็อยู่ใกล้นะครับคันแอกๆอยู่นี่เงาๆอยู่นี่นะครับมัน ลมครับจังว่านกคดกูซูกีซีอยู่ เดี๋ยวครับถ้าเราติดตามอีกทีนึงครับให้บ่าวไก่ทำความสะอาดอีกจักหน่อยครับ ครับผมก็เอาประมาณนี้แหละครับ เก็บได้แน่บ่ได้แน่ก็เอาซ้ำจังซี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ นี่ครับเปลือกหอยครับ เปลือกหอยเทลงไปเลย เทลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง อย่าใส่หลายเด้อครับพี่น้องไข่ไก่ให้เพิ่นบำรุงกันไปเรื่อยๆนะครับคันให้หลายเพิ่นสิอ้วนนะครับเก็บไว้ถ้าใส่รอบหน้าครับให้มันแห้งก่อนตัวนี้ ให้เพิ่นกินไปเรื่อยนะครับให้เพิ่นคันให้เฮาบำรุงเพิ่นหลายเพิ่นอ้วนครับพี่น้องอ้วนจนเกินไป ขยำให้เข้ากันเลยครับที่นี่ ให้เพิ่นเฮาขุนเพิ่นนะครับพี่น้องขุนไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดให้เพิ่นอ้วนเทื่อเดียวนะครับ เฮาก็ขุนให้เพิ่น บำรุงตัวเพิ่นไปเรื่อย ถ้าเราไปเอาใส่หลายเพิ่นอ้วนเกินไป เพิ่นก็จะบ่ค่อยขันให้เรานะครับ ก็มีแต่อยากนอนครับอยากนอนอยากซึมนอน มีแต่อยากหลับ อยากขันแหล้วครับ บาดนี้ ให้กินพอประมาณ ขยำให้เข้ากันครับพี่น้องเฮ็ดให้เข้ากันซื่อๆนี่ล่ะ พอ ขยำให้เข้ากันหน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้เห็นพี่น้องอยู่สังเกตอยู่มือบ่าวไก่นะครับ จะมีเม็ดขาวๆแล้วก็จะ นำอันนี้จะเป็นเม็ดขาวๆนี่ครับ นี่คือเปลือกหอยนะครับ เพิ่นก็จะติดตามข้าวนี่ หรือแม้ว่าบ่ติดก็ช่างพี่น้อง เราเอาใส่ในกระบอกอาหารเพิ่นเพิ่นเห็นเม็ดขาวๆเพิ่นรู้อยู่ของเขาเนาะครับ สัญชาตญาณของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็รู้ว่าเออเป็นเปลือกหอยเป็นเกล็ดนั่นเกล็ดนี่เพิ่นก็จะตอดกินของเพิ่นนะครับ เพิ่มแคลเซียมครับพี่น้อง พี่น้องว่าสิว่าเอาใบบักขามใส่เฮ็ดหยังเนาะผมก็บ่ได้บอกทีแรก มีฤทธิ์ส้มครับเป็นยาระบายให้มัน เป็นยาระบายอ่อนๆเพิ่นว่า ช่วยให้ระบายไปนำครับ ให้เพิ่นถ่ายง่ายระบบขับถ่ายเพิ่นนะครับ นี่นะครับ สูตรบ่าวไก่เฮ็ดให้นกเขา นกใหม่ กินประจำนะครับถ้าเบิดนี่ก็เฮ็ดปริมาณแล้วแต่พี่น้องนะครับ ปริมาณนี่บ่ได้จำกัดปริมาณครับผม ปริมาณก็ตามใจชอบเลยครับ บริหารกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ สูตรบ่าวไก่เฮ็ด ให้นกใหม่ นกฝึก หรือว่านกที่เป็นต่อ เพิ่นก็จะห้าวจะคึกนะครับ ได้กินไข่ ก็ได้กินในปริมาณที่เหมาะสมก็บ่หลายจนเกินไปเพิ่นก็ สิ ห้าวนะครับ สิห้าวสิคึกประมาณนั้นล่ะครับสิคึก ก็ส่ำคนเรานั่นล่ะครับ กินไข่ลวกทุกวันเพิ่นว่ามันก็คึกคือกันครับนกก็คือกันเราก็บำรุงเพิ่นไปนำ บาดนี้มันก็จะห้าวมันก็จะขันให้เราเล่นให้เราเต็มที่ยามเราไปต่อ เราก็น่าจะพอใจในการขันการห้าวการสู้นกป่าสิลงบ่ลงนั่นก็แล้วแต่นกป่านะครับ ว่ามันมักเสียงใด มักแนวใดแต่ว่านกต่อเราเล่นเต็มที่ก็ถือว่าเราประสบผลผลสำเร็จในการเลี้ยงในการฝึกเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้บ่าวไก่ก็มาแนะนำ มือใหม่นะครับ วิธีเฮ็ดข้าวให้นก หลังจากนี้บ่าวไก่ก็จะเอาไปตากไปผึ่งให้มันแห้งนะครับผึ่งให้มันแห้งเลยก็จั่งเก็บ ก็จั่งค่อยเอามาให้นกนะครับ หรือพี่น้องเฮ็ดแล้วจะเอาให้นกกิน ใหม่ๆจั่งซี้เลยก็ได้ครับบ่เป็นหยังแต่ว่า ก็อย่าให้เป็นอย่าให้หลายนะครับให้น้อยๆครับให้น้อยๆนิสัยเพิ่นก็จะเคลียร์นะครับเคลียร์หามันก็จะเหี่ยถิ่มซื่อเราให้น้อยๆให้เรื่อยๆไปครับ อันนี้บ่าวไก่หลายตัวครับนกหลายตัว บ่าวไก่ก็เลยเฮ็ดหลายแหน่ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวไก่สิมาแนะนำพี่น้องนะครับ มือใหม่นะครับ ขัวหินครับขัวหิน ขัวหินให้นกเขาบ่าวไก่ก็หามาแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับกองมาเรียบร้อยครับ หินหน่อยครับหินหน่อยหินนกเขาเนาะนกเขาครับหินนกเขา บ่าวไก่หามาเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาขัวสูตรมันปูนะครับ ขัวหินสูตรมันปูสูตรของ บ่าวทานะครับ สูตรเซียนต่อแข่งขันเพิ่นนะครับ สูตรมันปูนะครับ เฮาจะหาทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับบำรุงนกเฮาให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะเฮาฮักเพิ่นเพิ่นก็ต้องฮักเฮาล่ะ เพิ่นก็ต้องขันให้เฮาฟังล่ะครับจักมื้อหนึ่ง ครับผมพี่น้องสวัสดีสวัสดีเพราะว่าเนาะเอาแต่สิบอกไปบ่าวไก่ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็มาแนะนำพี่น้องแนะนำ มือใหม่นะครับ สำหรับอาจารย์ในหลายท่านที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็ ถือว่าเพิ่นมีความรู้ก่อนบ่าวไก่ ถือว่าเพิ่นได้มีประสบการณ์ ที่เฮ็ดให้เพิ่นก็มาแพร่ ให้บ่าวไก่รู้ว่าเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้บ่าวไก่ก็บอกพี่บอกน้องบอกมือใหม่ไปเรื่อยๆนะครับให้มือใหม่ผม เฮ็ดให้นกท่านหาว ขันดี คึกนะครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวไก่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอหินขัวครับ สูตรหินขั่วมันปรู ให้นกเขาเฮาคึกๆนะครับ สวัสดีครับผม